เฟาจาซิงห์ค่ะนักวิ่งมาราธอนชื่อดังชาวอินเดีย เจ้าของฉายาพายุเฮอริเคนผู้สวมผ้าโพกหัว ได้เสียชีวิตลงขณะอายุ 114 ปี เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา หลังถูกรถยนต์ชนระหว่างข้ามถนนในหมู่บ้าน เมืองจารันทา รัฐปัญจาบ ประเทศอินเดีย ด้านนักเขียนชีวประวัติของเขาค่ะ ได้ออกมายืนยันข่าวการเสียชีวิตผ่านแพลตฟอร์ม X พร้อมข้อความไว้อาลัยว่า พายุเฮอริเคนผู้สวมผ้าโพกหัวของฉันไม่อยู่แล้ว ขอให้เฟาจาผู้อันเป็นที่รัก พักผ่อนอย่างสงบ สำหรับเฟาจาค่ะ เริ่มต้นวิ่งมาราธอนในวัย 89 ปี หลังสูญเสียภรรยาและลูกชายของเขา จนกลายเป็นแรงบันดาลใจระดับโลก เขาค่ะได้วิ่งมาราธอนเต็มระยะจนถึงอายุ 100 ปี และลงแข่งขันครั้งล่าสุดที่ฮ่องกงในปี 2013 ขณะอายุ 101 ปี แม้ Guinness World Record ไม่สามารถรับรองสถิติของเขาได้ เนื่องจากขาดเอกสารยืนยันอายุที่ชัดเจน แต่เฟาจาก็ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวาง และเคยได้รับเกียรติถือคบเพลิงโอลิมปิกในปี 2004 และ 2012 รวมถึงร่วมแสดงโฆษณากับเดวิดเบคแฮมและมูฮัมหมัดอาลี นอกจากนี้ค่ะ เฟาจายังเคยเปิดเผยเคล็ดลับสุขภาพของเขามาจากการเดินในฟาร์ม และการรับประทานอาหารอินเดียพื้นบ้าน เช่น ขนมลัดดู และโยเกิร์ตสดค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN